ผู้เพลิดเพลินในโลกทั้งสองผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองคือทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราได้ทำบุญไว้แล้วเมื่อไปสู่สุคติย่อมเพลิดเพลินมากขึ้นอธิบายความเนื้อความส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วจึงไม่ต้องอธิบายมากความเพลิดเพลินเป็นความต้องการของคนทุกคนต่างกันแต่เพียงเรื่องที่จะนำความเพลิดเพลินมาให้เท่านั้นบางคน เพลิดเพลินด้วยการทำชั่วเช่นฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพตชปินากรรมพูดเท็จเป็นต้นบางคนเพลิดเพลินด้วยอบายมุกเช่นเดินการพนันเที่ยวกลางคืนบางคนเพลิดเพลินด้วยดนตรีบางคนด้วยการค้าหากาไรบางคนด้วยการเล่นการเมืองหาชื่อเสียงล้วนแต่มากมายหรือจะจรณไนได้หมดแต่รวมความว่าคนทุกคนชอบความเพลิดเพลินในบรรดาสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินทั้งหลายการทำบุญ และการประกอบกรมดีก็เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของคนดีและดูเหมือนจะเป็นความเพลินที่ดีที่สุดเพราะยังยืนกว่าปริสุทธิ์กว่าและเป็นทางนําตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วยเรื่องสุมนาเทวีสุมนาเทวีเ,ทวเป็นธิดาคนเล็กของท่านอนาถาพินทิกะเศรษฐีเป็นตัวแทนของเศรษฐีเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงพระทาบุญที่บ้านเพราะโดยปกติเศรษฐีไม่ค่อยได้อยู่บ้านมีงานรับเชิญมาก ต้องไปงานนั้นงานนี้อยู่เป็นประจำไม,ม่ได้ขาดนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็เหมือนกันงานใดที่ไม่เชิญท่านทั้งสองนี้ไปคนทั้งหลายก็ติเตีนเจ้าของงานนั้นเช่นว่างานอะไรกันจ่ายทรัพย์ตั้งแสนแต่ไม่เชิญท่านผู้เป็นมงคลทั้งสองมาคนทั้งหลายในเมืองสาวัตถีมีความเคารพรักใคร่ท่านทั้งสองด้วยและเพื่อป้องกันการติดตีนด้วยจึงต้องเชิญท่านทุกครั้งไปแต่งานเลี้ยงพระที่บ้านของท่านทั้งสองก็มีเหมือนกัน ีเป็นประจำทุกวันสีด้วยบ้านท่านอนาถปิณิกะเรียงพระวันละสองพันรูปบ้านนางวิสาขาก็สองพันรูปเหมือนกันท่านทั้งสองจึงหาทางแก้ไขโดยหาบุคคลที่สมควรทํางานแทนตนได้ให้อยู่รับงานส่วนตนจะได้ไปในงานรับเชิญได้โดยไม่ต้องกังวลงานางวิสาขาได้ให้หาลานหญิงคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลแทนตนส่วนอนาถปิณิกะก็ให้ทีดาคนใหญ่ชื่อมหาสุพัฒนาแทนตน เมื่อมหาสุภัทธ,ธาทำงานนี้อยู่เลี้ยงพระและฟังธรรมเนืองๆเข้าได้เป็นโสดาบันแล้วแต่งงานไปอยู่กับสามีเศรษฐีจึงให้จุลสุพัทธ,ธาน้องสาวแทนต่อมานางได้เป็นโสดาบันแต่งงานและไปอยู่กับสามีเสียอีกคราวนี้เศรษฐีตั้งธิดาคนเล็กชื่อสุมนาเทวีให้เป็นผู้จัดการเธอฟังธรรมอยู่บ่อยๆได้บรรลุสกทาคามิผลต่อมาเธอป่วย มีความกระสับกระส่ายให้คนไปตามบิดามาเศษฐีรีบกลับมาจากงานมงคลแห่งหนึ่งเมื่อท่านเศรษฐีถามว่าเป็นอะไรไปรือลูกเธอเรียกเศรษฐีว่าน้องชายลูกเพ้อไปหรือไม่เพอ้อน้องชายลูกกลัวหรือไม่กลัวน้องชายสุมาพูดได้เพียงเท่านั้นก็สิ้นใจเศรษฐีแม้จะเป็นโสดาบันแล้วก็ไม่อาจกลั้นความโศกได้เมื่อโปรงศพที่ดาเสร็จแล้วก็ร้องไห้ไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบความตายเป็นเรื่องธรรมดาของสัมสัตว์ท่านร้องไห้ทำไมพระศาสดาตรัสบอกข้าพระเจ้ารู้ข้อนั้นเศรษฐีทูลแต่ทิดาของข้าพระองค์เป็นคนดีเหลือเกินข้าพระองค์เสียใจอยู่ว่าเธอผู้มีคิริโอตตะมีใจประกอบด้วยกุศลเห็นป่านนั้นเมื่อจวนตายยังเพอ้อหลงทำการกิริยาโทมมัสจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ไม่น้อย เศรษฐีได้ทูลเล่าเรื่องที่ทนสนทนากับพิดาโดยเส้นเชิงพระศาสดาผู้มีพระยาณอันไม่ได้ติดขัดจึงตรัสว่าเศรษฐีท,ทิดาของท่านพูดเช่นนั้นนางหาได้เรียกท่านว่าน้องชายในความหมายธรรมดาไม่แต่ท่านเป็นน้องชายของนางโดยมรรคและผลนางได้เป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผลท่านเป็นเพียงโสดาบันส่วนนางได้เป็นสกทาคามีแล้วนางจึงเรียกท่านว่าน้องชายเศรษฐีแสดงอาการปราบปลื้มและถาม เวลานี้นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข่าเกิดแล้วในภพดุสิตพระศาสดาตรัสตอบเศษถีทุนว่าธิดาของข้าพระองค์เพลิดเพลินอยู่ในหมู่ญาติในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วยังเพลิดเพลินในเทวโลกอีกหรืออย่างนั้นแล้วเษฐีบุคคลผู้ไม่ประมาทเป็นบรรพจิตหรือเครือขัดก็ตามย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งนายยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้นว่าผู้ได้ทำบุญไว ย่อมเพลิดเพินในโลกทั้งสองเป็นต้น